พระสมเด็จไพ่ตองหูยานฐานคู่เนื้อเขียวก้านมะลิองค์นี้นะครับเรามาชมนะครับ ประการแรกเลยนะพิมพ์เนี่ยนะขนาดขององค์พระเนี่ยนะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะยาวกว่าพระปกติ นะครับ แล้วก็เรามาพิจารณาดูนะฮะเนื้อเนี่ยสีเขียวเห็นไหมเนื้อเขียวเรียกว่าเขียวก้านมะลินะฮะเขียวเข้มนะฮะหูยานนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะหูยานสองข้างนะครับ แล้วก็อกเนี่ยนะจะเป็น เหมือนกับนะเป็นทรงกระบอกลงมานะฮะที่บอกว่าฐานคู่นะท่านผู้ชมลองดูนะอันนี้ก็คือเข่า นะครับ แล้วก็นะฮะอันนี้ฐานบัวลูกแก้วนะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นจะเป็นฐานคู่มานะฮะเจ็ดชั้นคือนะฮะ สองขีดนะสองขีดเนี่ยเป็นหนึ่งฐานนะหนึ่งฐานสองฐาน สามฐานสี่ฐาน นะครับห้าฐานหกฐานและเจ็ดฐานนะเห็นไหมครับท่านผู้ชม ซึ่งลักษณะพระนี้จะหายากมากนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูครับ ซุ้มนี่ก็จะเป็นซุ้มเนี่ยที่ค่อนข้างสมมาตรขนาดยาวนะฮะและเนื้อเนี่ยสวยนะครับ ดูนะครับ มีลักษณะคราบนะคราบที่เป็นลักษณะการลงรักนะแต่ว่าลักษณะน่าจะมีการล้างออกสังเกตดูนะฮะตรงนี้เหมือนจะมีรอยถูนะครับลองพิจารณาดูนะท่านผู้ชมดูนะครับ นะ